เรียนเชิญนะครับ เปิดทำการมานะครับหลังจากที่ หยุดกันไปหลายวันนะครับ <laughs> จะเรียกได้ว่าหยุดยาวก็ว่าได้นะบางท่านนี่ หยุดกันยาวเลยนะครับ เพิ่งจะกลับบ้านกันเมื่อวานนะ วันอาทิตย์นะรถติดกันระนาวเลย แต่บางท่านก็ กลับไปทำงานก่อนนะหลังจากที่ ช่วงปีใหม่นะครับวันนี้วันที่หกนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเรียนเชิญครับ นะบรรยากาศการลงทุนก็ไม่ค่อยดีนักนะครับบ้านเรานะ จะด้วยปัจจัยอะไรพวกเราก็ไปตามข่าวสารดูนะครับ นะฮะแต่ว่าก็มีบางกลุ่มบางพวกนะครับที่ เรียกได้ว่า วิ่งสวนตลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ากลุ่มที่ ฟื้นตัวขึ้นมาดีมากนะครับหลังจากที่ เซตเนี่ยปรับตัวลงแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวกันครับ เซ็ต Index วันนี้ก็ปิดทำการในแดนลบนะครับ ตามตลาดในภูมิภาคนะครับ ติดลบไป ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณ สิบสองจุด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง จุดโดยประมาณนะครับตลาดในเอเชียก็ลงพร้อมๆกันหลายตลาดนะครับโดยส่วนใหญ่ นิกเกอิสองสองห้าญี่ปุ่นนะครับ ติดลบ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของกอสปีเกาหลีใต้บวกนะฮะ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านของ ฮ่องกงนะครับฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับติดลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สีได้สามร้อยจีนลบนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตลาดเวียดนามครับติดลบเช่นกันนะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ บ้านเราก็ลงตามเขานะครับ พอๆกันครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะลักษณะของกราฟของเซ็ตก็เป็นการปรับฐานอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชนเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนะครับสองวันนะครับยี่สิบเจ็ดธันวานะครับอีกวันหนึ่งก็สามสิบธันวา ไม่สามารถผ่านแนวต้านเส้นสองร้อยวันได้ซึ่งเป็นลักษณะของหุ้นที่เป็นลักษณะขาลงนะครับมันจะ ไม่สามารถผ่านแนวต้านได้แล้วก็ลงต่อแล้วก็ทำโลใหม่นะเป็นภาพแบบนั้นนะครับแนวรับเดิม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับใกล้แล้วนะครับวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกสอง จุดหกห้า แนวรับเดิมที่ rebound ครั้งที่แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ก็เรียกได้ว่าจะถึงแนวรับเดิม ถ้าทำ low ใหม่ก็จะเป็นเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดโดยประมาณครับนะถ้าถ้าถ้าเซตเป็นขาลงแล้วก็ลงต่อ ก็จะถึงแนวรับนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวพวกเราก็จับตาดูแล้วกันนะครับ สิบอันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดวันนี้นะครับ เราเห็นว่ามันก็ลงเป็นกระจุกขึ้นเป็นกระจุกเหมือนกันนะฮะกลุ่มที่ลงเนี่ยจะเป็นโรงไฟฟ้านะครับ จะได้ข่าวสารอะไรผมไม่อยากพูดนะฮะเพียงแต่ว่าก็ลงนะฮะอย่างกราฟนะครับลงไป สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงไปบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับปิดไป ห้าสิบหกจุดสองห้า ในขณะที่ตัวของสื่อสารอย่าง Advance ก็ลงครับ เจ็ดบาทนะครับ สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ปิดทำการไป สองร้อยเจ็ดสิบแปด บ้านปูนะครับติดลบไป ห้าสิบ ตังค์ครับลงแรงเลยนะครับ แปดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับปิดไป ห้าบาทสี่สิบ นะในขณะที่ตัวของกลุ่มค้าปลีกอย่าง ซี พี โอ ก็ติดลบนะครับ ห้าสิบ ตังค์ครับ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ พอๆกับเซ็ตในขณะที่บางกลุ่มนี่พุ่งกระฉูดเลยนะครับอย่างเช่น K-Bank นะครับกลุ่มธนาคารนะฮะบวกถึง สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสิบ ตังค์ครับไปทดสอบแนวต้านเดิมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ยังไม่ผ่าน ปิดไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ บี บี แอล ก็บวกบาทหนึ่งนะครับขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้าสิบ เค ที บี ก็บวก สิบ ตังค์ครับขึ้นไป ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ สผครับโรงกลั่นบวกบาทห้าสิบนะครับปิดไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าสิบ นะนี่คือภาพของตัวอันดับหลักทรัพย์ สิบ อันดับแรกนะฮะที่มีการซื้อขายสูงสุด วันนี้ผมก็จะไปพาไปดูโรงกลั่นพาไปดูธนาคารนะครับ <laughs> ทำไมเขาแหมแข็งแรงทีเดียวนะครับมันมีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยเสริม ในขณะที่ภาพของนักทุนรายใหญ่วันนี้นะครับ เป็นนักทุนต่างชาติวันนี้ซื้อสุทธินะครับ นะหกร้อยห้าสิบล้านบาทเป็นกองทุนในประเทศขายสุทธิครับแปดร้อยหกสิบสองล้านบัญชีหลักทรัพย์ก็ซื้อครับสองร้อยแปดล้านแล้วก็พวกเราครับนักทุนทั่วไปรายย่อยก็สามล้านบาทนะนิดๆหน่อยๆอย่างเช่น เเราเห็นกองทุนขายนะหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะ แอล ที เอฟ ในช่วงของ ต้นปีเนี่ยคงจะมีแรงขายจาก แอล ที เอฟ นะในสังเกตว่าก็คงเป็นภาพที่พอเข้าใจได้เพียงแต่ว่าเราจะสังเกตว่า ถามว่ามันดีไหมนะครับ ขายแล้วได้กำไรหรือเปล่าไม่ได้กำไรนะ ถูกไหมเพราะว่าถ้าซื้อ แอล ที เอฟ มา ครบกำหนดขายเนี่ยห้าปีสมมตินะ นะถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ยคงคงไม่ใช่คงไม่ได้กำไรนะแต่ก็คงจะขายตามรอบเขา นะฉะนั้นเนี่ย selective นะฮะเป็นการ selective buy เป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าตามปัจจัยส่วนตัวของเขานะครับนะนี่คือภาพของโดยรวมนะทีนี้ไอ้กลุ่มที่เป็น กลุ่มที่เป็นโรงกลั่นทำไมขึ้นนะครับไปดูน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะฮะล่าสุดก็ขึ้นมาทะลุเส้นสองร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผม เรียนให้ทราบว่าเออมันมีปัจจัยพิเศษขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะล่าสุดน้ำมันดิบบวกอยู่สามสิบเซนต์นะครับเจ็ดสิบสี่เหรียญสามสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรลนี่ฮะทะลุเส้นสองร้อยแล้วนะครับ ถ้าทะลุไปได้แล้วยืนอยู่นะครับแนวต้านสำคัญก็คือเจ็ดสิบแปดเหรียญสี่สิบห้าเซนต์ แม่แต่ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ หกสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ อาร์ เอส ไอ ในกราฟ day เนี่ยจะ overbought อยู่แล้วนะครับในขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์นะครับที่ลอนดอนนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับคือขึ้นไปนะครับแล้วก็กำลังจะทดสอบเส้นสองร้อยวันแล้วนะครับล่าสุดบวกอยู่ห้าสิบห้าเซนต์นะครับเจ็ดสิบหกเหรียญแปดสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล ข่าวที่เขาเอามาเล่นก็ประมาณว่า ยุโรปนะฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาฝั่งอะไรคือต่างประเทศเขากำลังเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวหนาวจัดหิมะตกอะไรประมาณนี้ นะมีความต้องการการใช้พลังงานเยอะมีการต้องการในการใช้ไฟฟ้านะฮะฮีเตอร์นะฮะอะไรพวกนี้ครับก็คงต้องมีเรื่องของน้ำมันอะไรที่จะไปเป็นเชื้อเพลิงประมาณ นะก็ทำให้ภาพรวมก็คือก็ดึงมาแล้วก็มีตลาด การคาดหมายเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีน นะก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาอันนี้คือข่าวที่เขาเอามาเล่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มาจาก oversold นั่นแหละสรุปแล้วนะเห็นไหมฮะ น้ำมันดิบเบรนท์เนี่ย oversold ไป กันยานะครับปีปีที่แล้ว นะถ้านับตาม cycle นะเนี่ยกันยาตุลานะครับเนี่ยพฤศจิกาธันวา แล้วก็มกรา กุมภาก็น่าจะน่าจะ overbought นะหกถึงสิบสองประมาณสามถึงหกเดือน นะมันก็จะมันก็จะเข้าสู่ช่วงอันนี้เป็น cycle ของเขานะเป็น cycle ในในภาพปกติที่ผม คือผมจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับข่าวสารมากนะแต่เพียงแต่ว่าจะเอามาประกอบนั่นแหละแต่ว่าจะดู cycle เป็นหลักว่าเขาลง cycle ไหนก็แสดงว่า ถ้าเป็นไปตามคาดนะครับ cycle ต่อไปก็คงเป็น cycle ที่เป็น cycle high แล้วแหละนะฮะถ้าเป็นถ้าตามคาดการณ์เดี๋ยวต้องตามดูนะครับ ในขณะที่ ค่าเงินบาทนะในตลาดโลกนะครับล่าสุดเองก็อยู่ในกรอบ sideway นี่แหละวันนี้พยายามทดสอบเส้นสองร้อยนะครับแถวสามสิบสี่บาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ แต่ก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับล่าสุดก็สามสิบสี่บาทสี่สิบสองสตางค์ติดลบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นภาพ sideway นะครับนะนะสำหรับเรื่องของตลาดค่าเงินนะครับนะเงินบาทเรานะฮะส่วน Gold Future นะครับ ยังเป็นภาพเดิมนะครับวิ่งในลักษณะที่เป็นการปรับฐาน วิ่งในลักษณะที่เป็น sideway down ล่าสุดก็ บวกอยู่สองเหรียญแปดสิบเซนต์นะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญต่อออนซ์นะครับ นะเป็นลักษณะการวิ่งแบบ sideway down เป็นการปรับฐานนั่นแหละครับคือไม่มี high ใหม่นะครับ สองพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์โดยประมาณนะครับนั่นคือ high เดิมที่ทำไว้ตั้งแต่ ปลายปี สองพันยี่สิบสี่นะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะนั่นคือภาพของทองคำไม่มี high มานานแล้วนะครับไม่ได้ทำ high ใหม่ก็เป็นช่วงของการปรับฐาน นะครับสำหรับตลาดทองคำช่วงนี้นะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ผมจะพาไปดู ภาพนะครับของกลุ่มพลังงานกับกลุ่มธนาคาร เนี่ยวันนี้คึกคักทีเดียวนะครับนะธนาคารใหญ่ๆสามตัวเนี่ยวิ่งกันเรียกว่าดีทีเดียว แต่ไงก็ตามมันก็มีข้อจำกัด มันก็มีเรื่องของเทคนิคนะครับที่บางจุดนะฮะแนวต้านบางจุดที่มันเป็นแนวต้านสำคัญซึ่งเคยขึ้นไปทดสอบแต่ยังไม่สามารถผ่านได้ นะครับนั่นคือภาพของกลุ่มธนาคารเดี๋ยวไปดูกลุ่มโรงกลั่นนะครับ นะกลุ่มธนาคารกลุ่มโรงกลั่นนะฮะเป็นกลุ่มหลักที่เราจะไปคุยกันวันนี้นะครับไปดูพี่ใหญ่อย่างปตทนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาเหมือนกันนะฮะจาก oversold นะครับ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้านี่ oversold แล้วก็ rebound ขึ้นมาล่าสุดขึ้นไปทดสอบเส้นห้าสิบวันแถวสามสิบสองบาทห้าสิบไม่ผ่านวันนี้เลยปิดไปสามสิบสองบาทครับ high วันนี้คือสามสิบสองบาทห้าสิบเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนั่นเองนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเป็นแนวต้านถัดไปสามสิบสามบาทยี่สิบห้าแล้วก็บริเวณสามสิบสี่บาทห้าสิบกับสามสิบห้าบาทยี่สิบห้าก็เป็นแนวต้านที่ overbought นะนี่คือหนึ่ง cycle ของปตทนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยลงไปแถวๆนี้แหละนะครับ สามสิบเอ็ดห้าสิบ นะครับขึ้นไป overbought แถวๆสามสิบห้าบาทแล้วก็ลงมา oversold นี่คือหนึ่ง cycle เห็นไหมครับ oversold overbought oversold ก็วิ่งแบบนี้ครับฉะนั้นเนี่ยแนวต้านที่ว่าก็เป็นแนวต้านอยู่ระหว่างกึ่งกลางครับแต่ก็พ้นจาก oversold มาแล้วทั้งสิ้นปตทสผนะครับลงไปลึกถึง oversold ในกราฟ week แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับราคาต่ำสุดรอบนี้ลงไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ล่าสุดอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ก็ขึ้นมาสิบบาทแล้วจากจุดต่ำสุดนะฮะฉะนั้นแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะฮะเรียกว่าขยี้ตาแป๊บเดียวนะเผยอีกแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือจังหวะนะครับผมบอกว่า เวลาลงทุนนะครับนักลงทุนที่มีความ ละเอียดรอบคอบนักลงทุนที่มี การวางแผนไว้ล่วงหน้า การซื้อถูกจุด ซื้อปุ๊บกำไรปั๊บ เข้าใจไหมฮะเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่เหมาะสมยังไงมันมีข้อกำหนดอยู่นะครับว่าเราจะดูภาพรอบนะหรือ cycle หรือจะดูจากเรื่องของอัตราเงินปันผล นะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันพุธนะเดี๋ยวทีมงานของเราก็จะกลับมาไลฟ์สดพร้อมกันแล้วนะครับหลังจากที่พักปีใหม่ไปช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ สองสัปดาห์นะไม่ได้เจอกันเดี๋ยวคุณแบงค์นะครับเดี๋ยวพี่เปี๊ยกนะฮะก็จะมาพูดคุยกันวันพุธนี่แหละว่า ภาพของตลาดเป็นยังไงแล้วก็กลุ่มนี้จะฟื้นตัวยังไงนะครับแนวต้านตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับเป็นเส้นห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน นะก็ถือว่าดีมากนะครับในภาพรวมแต่ว่าท็อปเนี่ยนะฮะหลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมท็อปไม่ขึ้นกับชาวบ้านเขา มันมีปัจจัยส่วนตัวเขาอย่างที่พวกเราได้รับข่าวสาร นะฮะก็ยังจมอยู่ oversold ในกราฟเดือนนะจมอยู่ oversold ในกราฟ day กราฟ week นะครับนะแล้วก็กราฟเดือนสาม time frame นะฮะยัง oversold ครบเลยนะครับสำหรับท็อปเห็นไหมฮะ นะก็มีปัจจัยส่วนตัว ยี่สิบห้า ห้าสิบ คือ oversold ในกราฟเดือนอันนี้คือแนวรับในกราฟเดือนนะครับแล้วก็ สิบแปด ห้าสิบ คือแนวรับถัดไปนะฮะนั่นแปลว่านะฮะ ตามแนวรับเดิมเนี่ยนะครับตัวของท็อปไทยออยล์เนี่ยนะฮะแนวรับเดิมเนี่ย สิบแปด ห้าสิบ นี่คือเป็น low ที่ทำไว้นานมากนะย้อนกลับไปอยู่ที่ไหนนี่เลยครับเนี่ยปี สองพันแปด สองพันแปด นี่เป็นไงกี่ปีละ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันแปด แปลว่าเนี่ยดูนะ นะนี่ฮะเนี่ยปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ อ่ะเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับ สิบแปดบาทห้าสิบ นี่คือโอ้โหตั้งแต่ปี สองพันแปด นะ สิบกว่าปีแล้วนะตรงเนี้ย นะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นราคาที่ต่ำนะในรอบเป็นสิบปีเลยนะครับสำหรับท็อปเนี่ยก็ต้องเจอข่าวร้ายต้องเจอเรื่องของการคาดการณ์ แต่สิ่งที่ผมพูดหลายครั้งนะครับว่าเวลานักวิเคราะห์เขาคาดการณ์อะไรออกมาเนี่ย เขามองเขามองมิติไหนนะฮะเขามองมิติเฉพาะเรื่องของกำไร นะฮะอย่างเดียวไหมนะครับกำไรขาดทุนอย่างเดียวไหมที่เกี่ยวข้องกับโครงการที่ว่า หรือเขาประเมินเรื่องของนะครับเรื่องของอะไรสต็อกน้ำมัน นะเพราะอะไรฮะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือราคาน้ำมันมันขึ้นแปลว่าถ้าเราซื้อน้ำมันในช่วงราคาต่ำกว่านั้นเนี่ย กำไรสต็อกเขาเรียกกำไรสต็อกเนี่ยเขาเรียก stock gain นะนะพวกเราต้องอ่าพวกเราต้องจับตาดูให้ดีว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับท็อปนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันท็อปอยู่ใน oversold ทั้งสาม time frame เลยนะครับยังจมอยู่นี่แหละยี่สิบห้า ห้าสิบแนวรับถัดไป สิบแปด ห้าสิบ นะครับเป็นแนวรับเมื่อปี สองพันแปด ใช่ไหมโอ้โหนี่ นะผมไม่ได้เห็นมาเป็นสิบปีนะครับเนี่ยราคาเนี่ยครับถ้าลงไป สิบแปด ห้าสิบ จริงนะครับนะอ่าเป็นแนวรับที่ย้อนหลังกลับไปเนี่ย สิบหก ปี นะฮะสิบหก ปีแห่งความหลังก็จะเจอแนวรับ สิบแปด ห้าสิบ ไม่รู้ครับนะนั่นคือภาพที่เล่าสู่กันฟังนะครับอีกตัวหนึ่งคือบางจากครับตัวนี้นะครับ บางจากนี่ก็ถือว่าเทคนิคเนี่ยถือว่าดีกว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าข้ามเส้นห้าสิบมาแล้วทดสอบเส้นสองร้อยยังไม่ผ่านวันนี้ติดลบไปบาทหนึ่งนะครับเหตุเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตรงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเป็นแนวต้านสำคัญที่เขาชนมาไม่ผ่านเลยเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมจึงแนะนำลูกค้าที่ผมดูแลอยู่ก็ตามว่า ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะต้องพิจารณาให้ดีเข้าใจไหมครับแนวต้านถัดไปถ้าทะลุไปได้ก็นู่นแหละครับ สี่สิบกว่าบาทนั่นแหละครับก็ต้องไปว่ากันอีกทีแต่ว่าเส้นสองร้อยนะปัจจุบันสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ยังไม่ผ่านนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่คือยังอยู่เหนือเส้นห้าสิบนี่คือบางจากนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ เอส พี อาร์ ซี นะครับ เอส พี อาร์ ซี นี่ก็เล่าสู่กันฟังนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นกลุ่มของโรงกลั่นแต่กราฟทางเทคนิคของเขาเนี่ย ไม่เข้าพวกนะคือยังเป็นขาลงอยู่อย่างต่อเนื่อง นะฮะจะจับคู่กับท็อปไหมก็ก็พอได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นสำหรับ เอส พี อาร์ ซี เป็น sideway นะครับเป็น sideway sideway down นะครับนี่คือ เอส พี อาร์ ซี นะครับส่วนตัวของกลุ่มของปิโตรเคมีนะครับ นะฮะตามการคาดการณ์เรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับ ถ้อยแถลงของสีจิ้นผิงเองที่ออกมาพูด ก็กระตุ้นราคาน้ำมันด้วยส่วนหนึ่งครับสัปดาห์ที่แล้วนะฮะแล้วก็กระตุ้นเรื่องของหุ้นปิโตรเคมีพอสมควรแต่ไงก็ตามกราฟทางเทคนิคของ ปิโตรอย่างปตท จี ซี ก็ยังไม่ได้ฟื้นมากนะครับนะอยู่แถวๆเส้นห้าสิบวันตรงยี่สิบห้าบาทบวกลบล่าสุดวันนี้ก็ปิดไปยี่สิบสี่บาทห้าสิบตังค์ติดลบไปบาทนึง นะก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้ครับนะตรงโลเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองบาทสิบสตางค์ นะถ้าเป็นโลโลโลเก่านะครับโลต่ำสุดนี้นั้นจุดนี้ก็ oversold ในกราฟเดือนนะนี่ฮะ oversold ในกราฟเดือนแนวรับยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบนะฮะก็เป็นตำแหน่งที่เป็น low เมื่อตอนโควิดเลยนะครับนี่ฮะตำแหน่งนี้ครับนะตอนโควิดนะฮะเนี่ยใครยังไม่เห็นราคานี้ก็มาแล้วครับ ตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัวของ พี ที จี ซี อีกตัวหนึ่งที่มีปิโตรครึ่งหนึ่งก็คือ ปูนใหญ่นะปูนใหญ่ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน oversold ในกราฟเดือนไม่ไปไหนนะครับจมอยู่ตรงนี้แหละครับ oversold ในกราฟเดือนนั่นก็เป็นภาพที่พวกเราต้องรู้จัก cycle หุ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยหุ้นทุกตัวมี cycle ทั้งสิ้นนะครับขอให้พวกเราแค่รู้ว่า cycle นี้คือ cycle ขาลงนะครับมันใช้เวลานานไหมก่อนที่จะฟื้นตัว นะอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันแค่กราฟ day ก็คงไม่เท่าไหร่นะฮะสามเดือนหกเดือน ถ้าเป็นกราฟ week ลงลึกไปกว่านั้นก็หกถึงสิบสองเดือนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าลงลึกถึงกราฟเดือนมันใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะฟื้นตัวฉะนั้นเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยไปดูก็แค่นั้นนะครับ นะฮะบางคนบอกโอ้จดจ่อเหลือเกินนะฮะซื้อลงทุนแบบเล่นรอบเงี้ยนะฮะวันนี้ก็ดูพรุ่งนี้ก็ดูหอเหี่ยวครับมันลงไปเรื่อยฮะแล้วก็ไม่ขึ้นก็จมอยู่เนี่ย แต่บทจะขึ้นก็ขึ้นเอง นะเป็นอย่างเงี้ยนะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การรอคอยนะครับนะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณนะจิตวิญญาณของคนที่เล่นรอบหรือว่ารับปันผลเนี่ย การมีอย่างหนึ่งที่ต้องสำคัญนะคือรู้จักการรอคอยมีความอดทนรู้จักการรอคอย นะก็จะไม่ค่อยพลาดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามขาดสองสิ่งนี้นะความอดทนรู้จักรอคอยนะฮะขาดสองสิ่งนี้เมื่อไหร่ก็เสร็จทุกรายนะ นะฮะก็มักจะทนไม่ไหวเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นนักทุนเล่นระยะสั้นก็ได้นะครับนะเป็นว่าเราก็ ไม่ไม่รู้จักตัวเอง นะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการลงทุนนะนะการลงทุนต้องชัดเจนนะครับนะต้องชัดเจนแต่แรกวางแผนไว้แล้วก็เรื่องของ ทางหนีทีไล่ต่างๆต้องวางให้ครอบคอบก่อนที่จะลงทุนอะไรนะนี่เป็นทีนี้ข้ามไปดูกลุ่มของธนาคารนะครับ เนี่ยเรียกว่าดีกว่าตลาดเยอะเลยนะครับแต่ยังไงก็ตาม เอส ซี บี ก็ยังไม่สามารถเอาชนะแนวต้านตรง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้าสิบ ได้วันนี้ก็ปิดไปหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนี่ครับนี่ก็ชนมาหลายรอบนะครับตรงหนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้าสิบ ไม่แปดนาทีแต่กราฟของเขานี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าแม้ว่าจะมีการเซ็ตจะปรับฐานนี่มันไม่ลงนะ เอส ซี บี ไม่ลงตามเซ็ตนะครับกราฟเนี่ยยังอยู่เหนือเส้นห้าสิบอยู่เลย เนี่ยนี่คือ ค่อนข้างดีทีเดียวอีกตัวหนึ่งที่แบบโดดเด่นแล้วก็มี volume การซื้อขายสูงสุดวันนี้เป็น K-Bank นะครับ นี่ครับ K-Bank วันนี้เนี่ยทดสอบ high เดิมตรงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ายังไม่ผ่านครับแต่แท่งเทียนค่อนข้างดีทีเดียวนะและอยู่เหนือเส้นห้าสิบด้วยเห็นไหม นี่คือการปรับฐานมาแล้วนะครับการปรับฐานมาแล้วตำแหน่งนี้ก็ร้อย ร้อยห้าสิบเก้านะครับ แต่ถ้ามันทะลุขึ้นไปได้เมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องนะครับก็เป็น new high ในรอบเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ยเป็น high ที่ทำไว้เมื่อปีสองพันยี่สิบสี่ปีที่แล้วนะครับเดือนกันยา นั่นก็แปลว่าถ้ามันทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ อย่างน้อยๆก็รอบห้าเดือนเลยนะ ทะลุขึ้นไปได้นะเป็นการทำ high ในรอบห้าเดือน อ่าเราจะรู้ก็ตรงมุมนี้ครับถึงจะรู้ว่าเออมันจะผ่านได้ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับส่วน บี บี แอล ก็ผ่านการปรับฐานมาแล้วเช่นกันนะครับมีตัวเดียวที่ไม่ปรับฐานคือ เอส ซี บี K-Bank ปรับฐาน บี บี แอล ปรับฐานเห็นไหมครับแต่เขาขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาชนกรอบเนี่ยฮะที่เป็นกรอบเรียกว่ากรอบ sideway down ผมจะเรียกว่ากรอบปรับฐานคือถ้าทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ขึ้นมาได้นะทะลุขึ้นมาได้เมื่อไหร่เนี่ยกราฟมันจะเปลี่ยนจากการปรับฐานพื้นตัวเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าทำลายกรอบนะที่เป็น channel เนี่ยทำลายกรอบได้นี่ก็จะเปลี่ยนถึงฉะนั้นเนี่ยผ่านได้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยแท่งเทียนยก low ทำ high ครับทะลุขึ้นไปได้เนี่ยเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะฮะจากแนวโน้มที่ว่าฟื้นตัวปรับฐานมาเนี่ยก็จะกลายเป็นแนวโน้มขาขึ้น K-Bank ถ้าทำ new high ได้ก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้น เอส ซี บี ถ้าทำ new high ได้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นสามตัวนี่จ่อที่แนวต้านทั้งสิ้นนะครับเพื่อนทุนจ่อที่แนวต้านเลยนะครับฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่า กระพริบตาไม่ได้ทีเดียวนะครับนะท่านที่เป็นนักทุนที่ นักเล่นเก็งกำไรอะไรต่างๆนี่ต้องจ้องตาเป็นมันนึกออกไหมเนี่ยนี่คือตัวที่โดดเด่นนอกนั้นก็จะมีตัวนี้ครับ หุ้นชุด B ตัวใหญ่นะครับเขาเรียกผมเรียกชุด B ตัวใหญ่นะก็คือ เค ที บี K เค ที บี นี่ฮะตัวนี้ก็ขึ้นไปทดสอบยี่สิบสองบาทเลยนะนี่ครับไฮวันนี้เกือบยี่สิบสองบาทนะ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับเป็นไฮที่ทำไว้เมื่อประมาณสิบห้าตุลาปีที่แล้ว เนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะครับแต่ว่านี่คือชนแนวต้านแล้วนะครับ เช่นกันฮะสามตัวนั้นนะกับตัวนี้เหมือนกันเลยคือถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยนะฮะทะลุกรอบตรงนี้ขึ้นไปได้กรอบปรับฐานนะทะลุขึ้นไปได้จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นเช่นกัน แต่ตัวอื่นไม่ใช่นะครับนะตัวอื่นที่ว่านี่หลายตัวเลยเช่น ที ที บี เนี่ยก็แค่ฟื้นตัว sideway ประมาณนี้เนี่ยเหมือนกันนะครับทิสโก้นะครับเห็นไหมฮะกลุ่มนี้จะเป็น sideway นะครับเนี่ยทิสโก้ก็เป็น sideway ไหมฮะ นะมันไม่เหมือนกันนะครับ นะอีกตัวหนึ่งคือ ที แคป นะ ที แคป นะ ที แคป นี่ก็จะเป็นลักษณะ sideway เหมือนกันนะครับไม่ใช่ลักษณะที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ เค เค พี นะ เค เค พี นี่ก็ จ่อนะนี่ครับจ่อแนวต้านนะครับเนี่ยเนี่ยจ่อแนวต้านตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เค เค พี นี่ก็ปรับฐานนะครับเนี่ยแต่ไม่หลุดเส้นสองร้อยนี่จ่อแนวต้านเช่นกันนะตรง ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ถ้าทะลุขึ้นตรงนี้ขึ้นไปได้ก็เป็นขาขึ้นอีก อันนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งสรุปก็คือกลุ่มแบงค์นะไอ้ที่จ่อแนวต้านแบบนี้นะจ่อจ่อที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยซึ่งเรายังยังไม่ทราบนะครับก็ต้องตามดูว่ามันจะเปลี่ยนแนวโน้มไหมพวกนี้เนี่ย เค เค พี ตัวหนึ่ง เค ที บี ตัวหนึ่งและแบงค์ใหญ่สามตัวหมดเลย เอส ซี บี เค-Bank บี บี แอล จ่อแนวต้านแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะมันมีอะไรไหมนะครับมันมีปัจจัยอะไรต่างๆที่เป็นข่าวสารมาสนับสนุนพวกเราก็ตามไปแล้วกันผมก็พูดให้ฟังในลักษณะของตัว เทคนิคนะครับให้ฟังว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะนะฮะกลุ่มที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญกว่าเพื่อนก็กลุ่มเนี้ยกลุ่มแบงค์เนี่ยครับซึ่งมีการปรับฐานโดยส่วนใหญ่ด้วยนะมีหุ้นตัวเดียวที่ไม่ปรับฐานคืออะไรคือ เอส ซี บี ไม่ปรับฐานไม่หลุดเส้นห้าสิบเลยนอกนั้นคือหลุดเส้นห้าสิบมาทั้งนั้นนะแล้วก็ข้ามเส้นห้าสิบกลับมาเนี่ยแล้วก็กำลังชนแนวต้านสำคัญ นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งคือโรงกลั่นนะครับเพราะว่าตัวของน้ำมันในตลาดโลกจ่อนะครับบริเวณ overbought จ่อบริเวณเส้นสองร้อยเนี่ยกำลังจะทดสอบแนวต้านสำคัญฉะนั้นเนี่ย น่าติดตามสองกลุ่มนี้นะครับส่วนกลุ่มอื่นก็ว่ากันไปครับนะฮะเรื่องของโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยผมก็อธิบายให้กับลูกค้านะครับฟังในห้องไลฟ์สดของพวกเราแล้วนะพวกเราก็ตามไปไปฟังดูแล้วกันกลุ่มกลุ่มโรงไฟฟ้ามันเป็นมันเป็นจังหวะการปรับฐานหมดเลยนะครับนะพวกเราก็ไปตามดูว่าเลือกลงทุนตัวไหนจะดีไม่ดีนะสำหรับท่านที่เป็นลูกค้านะฮะผมก็ยังเปิดให้ให้ดูได้อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้พอตอนเช้าก็ต้องปิดอันเมื่อวานนะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้ฟังนะท่านลูกค้านะครับ ก็กลับไปฟังนะถ้าถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามในกลุ่มไลน์ของลูกค้าเรา มีผมมีพี่เปี๊ยกมีคุณแบงค์เนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละนะครับนะตอบได้ถ้าอยากจะได้ข้อมูลเรื่องของปันผลนะถามคุณแบงค์ได้นะถ้าอยากจะดูกลยุทธ์แนวคิดอะไรต่างก็ถามพี่เปี๊ยกถามผมนะแบบนี้ครับนะก็สามารถใช้บริการได้นะอย่าอย่าให้มันเป็นข้อสงสัยแล้วก็เวลาเลือกลงทุนอะไรเนี่ยขอให้มีข้อมูลครบถ้วนก่อนนะครับค่อยตัดสินใจมันไม่ได้ช้าหรอกนะฮะอย่าไปรีบใจร้อนอย่าอะไรต่างๆนึกออกไหมฮะนะต้องมีข้อมูลครบถ้วนนะตัดสินใจให้ดีวางเงินให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ลักษณะของตัว money management ในแต่ละจุดเนี่ยต้องวางอย่างไร ให้มันเนียนแบบนี้การลงทุนมันจะได้ง่ายนะอย่างที่ผมบอกนะครับซื้อถูกจุดซื้อถูกเวลาเท่ากับได้กำไรแล้วนะครับแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นก็ฝากพวกเราไว้อย่างนี้เอาล่ะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับท่านที่เป็นลูกค้าก็เจอกันที่ห้องไลฟ์สดนะห้องไลน์ลูกค้าเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ท่านที่เป็น ทั่วไปก็ตอนเย็นนะครับสองทุ่มโดยประมาณวันพุธนะฮะเดี๋ยวทีมงานเราจะกลับมาไลฟ์สดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หยุดช่วงของคริสต์มาสนะฮะช่วงหยุดช่วงปีใหม่ไปกลับมาก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะจะได้คุยกันนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ